สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็มาพบกับร้านนรัญศักดิ์นะครับ ก็จะพามาชมนะครับ power ของ HoNic นะครับ Pro 10นะครับ เข้ามา1แท่นนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะเป็นของวันที่นะครับ 11 นะครับ 11 กันยานะครับ ก็จะพามาชมนะครับของ power นะครับ Pro 10นะครับ HoNic นะครับ HoNic Pro 10นะครับ เข้ามา1แท่นนะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานปกตินะครับ เครื่องก็ประมาณ 80-85% นะครับ เครื่องใช้งานปกตินะครับเดิมๆนะครับ ไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับฝาหลังนะครับ ฝาบนก็แทบไม่ค่อยมีรอยนะครับ เครื่องนะครับใช้งานปกตินะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับพัดลมพวกตะแกรงพัดลมนะครับ ก็ยังไม่ขึ้นสนิมเยอะนะครับยังไม่มีสนิมครับยังสวยๆเลี่ยมๆอยู่ ครับสัญญาณเข้าก็เป็นนี้ก็ว่าทั่วไปนะครับ สัญญาณออกก็จะเป็น Speakon นะครับตัวนี้นะครับ สายนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ราคานะครับ ราคาตัวนี้นะครับ ราคานะครับ โปร10นะครับ ตอนนี้นะครับโปร10นะครับ ราคานะครับจะอยู่ที่นะครับนี่ครับ ราคาโปร10นะครับ ตอนนี้นะครับนะครับ ราคาโปร10นะครับ จะอยู่ที่20,000นะครับ 2,800 บาทนะครับ สินค้ามือหนึ่งนะครับ เป็น คาร์ดนะครับของ GH นะครับคาร์ดนะครับของ GH นะครับ สเปคนะครับ มาดูสเปคกันนะครับ ก่อนแจ้งราคานะครับ สเปคนะครับจะอยู่ที่นะครับ1,200 วัตต์นะครับ ที่ 8 โอห์มนะครับ ต่อข้างนะครับ 4 โอห์มนะครับอยู่ที่ 1,800 นะครับ2.66 นะครับ ก็คือข้างละ3นะครับ สูงสุดได้แค่ข้างละ3นะครับ ก็ขับเสียงกลางก็จะเป็น 15 หรือ 12 นิ้วนะครับ ก็สามารถได้ข้างละ3นะครับ 2.66 นะครับโหลดนะครับ ได้ข้างละ3นะครับ คือ 6 ดอกนะครับ ข้างละ3นะครับโอ้ แป๊บนึงนะครับ ครับข้างละ3นะครับ คือ 6 ดอกนะครับโหลด 2.66 นะครับ 15 นะครับ เสียงกลางในข้างละ3นะครับ12 ก็ข้างละ3นะครับ18นะครับ เหมาะสำหรับข้างละ2นะครับ18นะครับ ข้างละ2นะครับ สบายๆนะครับ ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่นะครับ 9,500 บาทนะครับ 9,500 บาทนะครับ สินค้ามือหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ 22,800 บาทนะครับ แต่ก่อนราคาขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้ราคาขึ้นนะครับPower HoNic นะครับ เป็นคาร์ดนะครับของ GH นะครับ ที่มีคุณภาพที่อิ่มน้ำหนักนะครับ ประหยัดไฟเพราะและความร้อนเป็นนะครับ นะครับ และไฟความร้อนเพราะเป็นคาร์ด H นะครับ แต่คุณภาพเสียงเท่ากับ AB นะครับ เหมาะสำหรับงาน PA นะครับ สามารถขับโหลดได้ 2.66 นะครับ แบบต่อเนื่องนะครับ แบบต่อเนื่องนะครับ2.66 นะครับที่ 2,000 วัตต์นะครับโอ้โหถือว่าแรงนะครับ สเปคแรงนะครับ เครื่องนี้นะครับ สเปคสูงนะครับ สามารถขับ 18 อิ่มๆนะครับข้างละ2นะครับ ถ้าขับเสียงกลางก็โหลดได้ 2.66 นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่นะครับ 9,500 บาทนะครับ สินค้ามือหนึ่งอยู่ที่ 22,800 บาทนะครับประหยัดต้นทุนไปหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็ฝากให้ลูกค้านะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวมีสินค้าตัวอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับ มาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ผมก็จะขับ 18 ก็เหมือนเดิมนะครับ 18 ข้างละ2เหมือนเดิมนะครับ ให้ลูกค้าได้ฟังน้ำเสียงนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ จะเน้นข้างละ2นะครับ อิ่มๆนะครับข้างละ2นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ มองหานะครับโทรมาถามรายเจ้าก็รีบจับจองเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวใส่สัญญาณผมต่ออีกเส้นหนึ่งนะครับ นะครับ มาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับขับเสียงเบสนะครับ ข้างละ2นะครับ ตอนนี้ผมออนเครื่องแล้วนะครับ ไฟก็นะครับ ใช้งานปกตินะครับเดิมๆนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับ บ่ายโมงนะครับ เสียงดีนะครับโฮนิกนะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับ เครื่องนะครับ เสียงดีนะครับ ขับเบสนะครับขับเบสนะครับ ตัวนี้ตู้ EV นะครับ ตัวนี้ของSound System นะครับตัวอยู่ที่นะครับ นะครับ ใช้งานปกตินะครับ แรงๆนะครับ18นะครับ ข้างละ2นะครับ 9,500 บาทนะครับ นะครับ แรงๆนะครับ ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่นะครับ 9,000 บาท 9,500 บาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ขับ 15 ได้ข้างละ3นะครับ ขับ 12 ได้ข้างละ3นะครับ ถ้าขับ 18 ก็ข้างละ2นะครับ โหลดได้ข้างละ3นะครับ สูงสุดนะครับโปร10นะครับเมื่อหนึ่งอยู่ที่ 22,800 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นราคามือสองนะครับ แค่ราคา 9,500 บาทนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ประหยัดต้นทุนก็หมื่นกว่าบาทนะครับผม เผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับจะมีสินค้าตัวอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับ ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับขอบคุณพี่ๆที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนนะครับเป็นหลายท่านนะครับ ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับโปร10 HoNic นะครับ